กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการอบอุ่นร่างกายกันครับ การอบอุ่นร่างกายหมายถึงกิจกรรมที่ทำเบาๆในจังหวะช้าๆ อาจมีตั้งแต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การย้ำอยู่กับที่เบาๆ การอบอุ่นร่างกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เรามาเรียนการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ประกอบให้สัมพันธ์นะครับ วันนี้ มีวิธีปฏิบัติดังนี้ 1. โยนบอลสลับมือ 2. เดินโยนบอลสลับมือ 1. โยนบอลสลับมือ ถือลูกบอลด้วยมือข้างใดข้างหนึ่ง จากนั้นให้โยนลูกบอลไปยังมืออีกข้างหนึ่ง เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ประกอบให้สัมพันธ์นะครับ การเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ประกอบให้สัมพันธ์ 1. แบบฝึกที่เราจะต้องปฏิบัติคือท่าโยนบอลสลับมือนะครับ ถือลูกบอลให้นักเรียนถือลูกบอลไว้ข้างใดข้างหนึ่งโยนบอลสลับมาอีกข้างหนึ่งนะครับ โยนบอลสลับมาอีกข้างหนึ่งโยนไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกให้เร็วขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โยนไปเรื่อยๆ ฝึกให้มันเร็วๆนะครับ ให้นักเรียนฝึกจำนวน10 ครั้งนะครับผมโอเคครับสำหรับท่าแรก 2. เดินโยนบอลสลับมือ ถือลูกบอลด้วยมือข้างใดข้างหนึ่ง จากนั้นให้โยนลูกบอลไปยังมืออีกข้างหนึ่ง โดยในขณะที่โยนลูกบอล1ครั้ง ให้ก้าวขา1ก้าว อย่าให้ลูกบอลตกพื้น สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ท่าที่ 2 ที่นักเรียนต้องฝึกปฏิบัติคือ การเดินโยนบอลสลับมือนะครับ การเดินโยนบอลสลับมือมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ เหมือนกับท่าแรกที่เราปฏิบัตินะครับ คือโยนบอลสลับมือแต่เราจะก้าวขาไปข้างหน้านะครับ โยนหนึ่งครั้งก้าวขาหนึ่งครั้งนะครับ โยนบอลขึ้นหนึ่งครั้งก้าวขา หนึ่ง เปลี่ยนขาสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอเคครับสำหรับท่าที่2เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม
งานวิชาพลศึกษาให้นักเรียนฝึกปฏิบัติการโยนบอลสลับมือ 10 ครั้ง และเดินโยนบอลสลับมือ 5 ครั้ง แล้วให้ถ่ายคลิปวิดีโอการปฏิบัติส่งครู